น้องน้องน้องไม่เกี่ยวไอ้นี่นี่เจอกูก่อนเจอกูก่อนไอ้หมานี่โอ้โห potion สีม่วงอีกแล้วไปไม่ใช่เว้ยขอเท้าไม่มีเท้าไม่มีเท้าหายากหาเย็นจังวะ เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับสู่ 99 คืนในป่ากันอีกเช่นเคยนะยังอยู่กับอัปเดตฮาโลวีนเช่นเคยและจากคลิปที่แล้วนะครับที่บอกกันไว้ว่าผมจะฟาร์มลูกอมให้ได้แม่หมดครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ฟาร์มเลยครับผมไม่มีเวลาเลยจริงๆคือพอทำคลิปนั้นเสร็จก็มีงานเข้ามามีงานที่มงานที่มหาลัยซ้อมกีฬาอีกอะไรอีกแล้วก็เยอะแยะมากมายทำให้ผมแบบว่าไม่ได้เล่นเลยก็คือวันนี้ครับผมจะมาฟาร์มลูกอมกันนั่นเองแล้วก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ผมเหลือเวลาอีก2ชั่วโมงครับก่อนที่จะไปซ้อมกีฬาครับนั่นเท่ากับว่าผมมีเวลา2ชั่วโมงครับในการฟาร์มมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะได้กี่วันแล้วก็ได้ลูกอมไปกี่เม็ดครับไปไม่พูดพร่ำทำเพลงเริ่มกันเลยดีกว่าไปกับเอเลี่ยนเช่นเคยนะครับตอนนี้ก็เริ่มเกมมาแล้วครับเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มต้นเกมก่อนแล้วกันเดี๋ยวไว้มาเจอกันตอนนี้ผมก็เสียเวลาฟาร์มไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราทำอะไรได้บ้างตอนนี้ได้เทียนมาค่อนข้างจะเยอะนะครับผม craft แผนที่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราอัปเกรดตัว craft ไปก่อนนะครับจะเอาอัปเดตอีกรอบนะครับแล้วเดี๋ยวซื้อ shelf มาก่อนเลยนะครับเอาให้แต่งตกแต่งบ้านสวยๆนะครับ ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาของมาวางกันเลยนี่วางเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมช่วยเด็กมาแล้วนะครับ1คนนะครับเดี๋ยวว่าจะไปช่วยน้องๆที่เหลือนะครับแต่ว่าวันนี้ผมขอไปฟาร์มปราสาทเพชรก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปค่อยไปช่วยน้องทีหลังนะครับเผื่อได้ปืนลูกซองไปช่วยน้องจะได้ง่ายต่อการใช้ชีวิตนะครับยิงฟรีครับยิงฟรี e-sport ตอนนี้ชั้นแรกเราได้เทียนมา2เล่มนะครับน่าจะเคลียร์แล้วเดี๋ยวเราไปชั้นต่อไปครับชั้นนี้เคลียร์แล้วนะครับเราได้เทียนมาทั้งหมด1เล่มถ้วนนะครับโอ้โหรอบนี้ได้น้อยมากจริงชั้นนี้ได้มา1เล่มนะครับแต่ตอนนี้ผมหิวมากเลยผมต้องรีบเก็บรีบออกแล้วครับโอ้โหคุณนายครับไม่เป็นไรได้เหมือนกันไม่ไหวแล้ว เพชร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 เก็บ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 ไปแล้วน้องไปแล้วครับวิ่งครับหิวเลย <laughs> หิวเลยไปเลยวิ่งครับไม่ไหวแล้วผมว่าเดี๋ยวเราออกเดินทางช่วยเด็กกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปช่วยน้องหนูปลาหมึกก่อนน้องหนูบ้านฟ้าเผ่าพันธุ์เดียวกันก็ไม่สนใจครับแทงมากเลยนี่ครับเมื่อมีปืนเอเลี่ยนครับชีวิตก็ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวน้องหนูมากับพี่พี่รีบคืนนี้มีคนมาบุกแคมป์เราด้วยเอานี่ก่อนนะครับเป็นตัวหน้าไม้นะครับเรียบร้อยนะครับ1ตัวที่เหลือจะหมัดจะมวยอะไรก็เข้ามาเลยเรียบร้อยนะครับขออนุญาตเก็บไม้ก่อนนะครับเขาจะได้สร้างกำแพงล้อมรอบเมืองเราไว้ด้วยแต่ว่าสิ่งอื่นสิ่งใดครับผม <laughs> ขอค้าฟาร์มมาก่อนครับไม่ไหวแล้วครับหิวครับช่วงนี้แบบว่าอาหารขาดแคลนมากตั้งฟาร์มไปก่อนนะครับผมคิดว่า6อันน่าจะพอแหละเดี๋ยวสร้างข้างๆที่คาบของเลย ตั้งไว้ตรงกลางเลย เอ้ยวันนี้ผมมีหนังหมาป่าเอาผ้าให้พี่นะสุดยอดป่ะโอ้แต่ว่าไม่มีอะไรเลยวะมีกระสุนปืนไรเฟิลแล้วกันต่อไปพี่ต้องการหนังหมีโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาหนังหมีให้พี่เขากันและวิธีที่จะฟาร์มหนังหมีได้คุ้มที่สุดน่าจะเป็นการไปช่วยเด็กนะครับเดี๋ยวเราไปช่วยน้องปลาหมึกกันอีกคนนึงนะครับ เรียบร้อยนะครับก็คืนกำลังจะมาแล้วยังไม่ทำอะไรเลยน้องมากับพี่ไปให้น้องไปสร้างเต็นท์เลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวนี้อะไรนี่ <laughs> อะไรนี่ เอ้ยน้องน้องน้อง น้องน้องน้องไม่เกี่ยวโอ้โห โถ่เอ้ยเกือบตายเร็วน้องอะไรเนี่ยช้าช้าเวลาพี่เป็นเงินเป็นทองเว้ย พี่ต้องไปซ้อมกีฬาแล้วโอ เค นี่ได้แล้วนะหนังหมีโอ้โดนฟ้าผ่าทำบาปนะครับเมื่อกี้ทำบาปโดนฟ้าผ่านะครับมากับพี่เอ้ยน้องได้กล่องแดงด้วยโอเคเอ้ยได้ชุดเกราะแจ่มแมวแวววับมากน้องพี่รักน้องนะจุบๆน้องโคด้าของพี่โอ้ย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  <laughs> ตกใจหมด ไอ้กวางซิกแซกเว้ยซิกแซกซิกแซก นี่เรียบร้อยได้เทียนมา3เล่มนะครับเดี๋ยวเราสร้างอันนี้มาก่อนนะครับเตียงเก่านะครับแล้วก็เตียงใหม่นะครับแล้วก็เตียงดีนะครับ <laughs> โอเค ได้ครบทุกเตียงเลยนะครับตอนนี้ตัวคูณวันแล้วก็ครบแล้วครับเดี๋ยวเราไปเริ่มหาลูกอมกันเลยดีกว่านะช้าละช้ามากแล้วเล่นมาชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ลูกอมสักเม็ดเลยโถ่เอ้ยเหลืออีก1ชั่วโมงนะครับไม่รู้ว่าจะฟาร์มได้มากน้อยขนาดไหนนะครับมาดูกันดีกว่าว่าเราจะฟาร์มได้กี่อันนะครับไปเก็บดอกไม้ไปก่อนนะครับ แล้วก็แลกเลยไปพี่ขอซื้อดอกไม้หน่อยดอกไม้น้ำนะครับดูแล้วนะครับต้องรออีกรอแอนิเมชันอีกดอกไม้ต่อไปนะครับ skip เลยเอาละครับ moon ครับ moonflower นะครับก็ cave vine นะครับอันสุดท้ายเป็นลูกกระตานะครับเราได้อัญมณีแห่งป่ามากี่เม็ดแล้วเนี่ยครบแล้วดินี่ไง <laughs> เม็ดแรกของเราเลยว่าที่เราได้เนี่ยอัญมณีแห่งป่าเนี่ยโถ่เอ้ยเม็ดแรกเลยมั้งผมว่าเดี๋ยวเราเอาเทียนไป trick or treat ก่อนสักหน่อยแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอา fairy ก่อนเลยใกล้สุด fairy fairy ลูกอมลูกอมขอลูกอมหน่อย fairy แล้วแต่นะ treat or treat ก็ได้มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ โอ้โหเป็นกบไปแล้วขอบคุณมากกำลังอยากเป็นกบอยู่พอดีเลยจะได้แบบไปฟาร์มบ้านต่อไปได้นะแล้วก็ขอเลยวิ่งครับวิ่งครับไปแล้วอ๋อเช้าก่อนอีก trick or treat ไม่ได้นะครับเอาล่ะตอนเช้าเราไปปรุงยากันดีกว่าครับเจอแล้วนะครับบ้านที่มีเบ็ดนะตกไปเยอะๆนะครับจะได้ไม่ต้องมาฟาร์มบ่อยมาแล้วครับพร้อมจะปรุงยาสูตรแรกของเราใช้องุ่นก่อนนะครับ1อันนะครับแล้วก็ใช้ดอกไม้น้ำนะครับแล้วก็ใช้ปลา2ตัวนะครับลงไปเลยได้มาแล้วครับขวดแรกเป็น potion ผิดนะครับปรุงยาอยู่บ้านดีๆไม่ชอบนะครับชอบมาเจ็บตัวนะครับหาเรื่องเจ็บตัวขอบ้านชาวบ้านนะครับไอ้นี่เจอกูก่อนเจอกูก่อนไอ้หมานี่ให้อะไรโอเค3ครับขอบใจมากพี่อ้าวลุงคนขายของนี่ โอ้โหตอนนี้ได้มา9เม็ดแล้วนะเก็บอันนี้ไปด้วยครับดอกไม้ตานี่แล้วก็เก็บดอกไม้บ้าน NPC ไปด้วยอะไรเก็บได้ก็เก็บไปครับเนื้อแดงเนื้อแดงนี่เก็บไปให้หมดครับเพราะว่าใช้ทำยาทั้งสิ้นนะครับดอกไม้น้ำนี่ก็เก็บครับหายากนะครับไม่ค่อยจะเจอนะครับ <laughs> อันนี้ขวดนี้ทิ้งไปนะครับไม่ใช้นะครับบ๊ายบายไอ้ potion อันนี้นะครับไม่มีประโยชน์ครับสร้างแต่มลพิษให้เรานะครับช่างมันครับโอ้ยได้แล้วเท้ากระต่ายมันต้องการหนังหมีผมมีหนังหมีพี่รอบเนี้ยหนังหมีพี่ให้อะไรเนี่ยไม่มีเลยพี่ผมมีทุกอย่างแล้วอะคือไม่รู้จะเอามาทำไมเหมือนกันตองแอคผมก็มีแล้วเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เอาเท้ากระต่ายมาใส่หม้อนะครับแล้วก็เอาอันนี้ใส่เนื้อ3ชิ้นนะครับแล้วก็ดอกไม้ NPC 1อันโอเคได้แล้วนะครับขวดหนึ่งนะครับมาสูตรต่อไปมาเลยเฮีย moonflower เนื้อแล้วก็เนื้อธรรมดาโอเคได้แล้วนะครับตอนนี้เราได้มาทั้งหมดกี่เม็ดแล้ววะ เยอะอยู่อ่ะอันนี้ potion พิษอีกแล้วนะครับ potion พิษทิ้งไปนะครับไม่ใช้นะครับบ๊ายบายต่อไปใช้ cave vine cave vine เราต้องไปในถ้ำนะครับเดี๋ยวเราเอาเทียนไปปักด้วยขอเก็บดอกไม้ก่อนแล้วกันค่อยว่ากันเก็บไปนะครับ <laughs> เก็บไปนะครับโอ้ยคืนนี้มันมีคนมาบุกบ้านเราอ่ะผมเดินไป trick or treat แม่งให้หมดเลย <laughs> ค่อยว่ากันนะครับค่อยว่ากันตอนเช้านะครับเพราะว่ามันไม่มีกวางมาบุกไงถ้าแบบว่าเป็น trick or treat นะครับโอ้ได้หลังเดียวเองโถ่เอ้ย โอเคเราต้องรีบกลับบ้านแล้วครับเพราะว่าไอ้ลัทธินั้นมันอยู่บ้านเรานะครับเดี๋ยวเราไปจัดการหน่อยมาเลยน้องพี่มาแล้ว เรียบร้อยนะครับ1ตัวนะครับนี่ได้เทียนมาเยอะมากครับได้มากี่เล่มมาเนี่ยเนื้อ3ชิ้นแล้วก็ไอ้ดอกไม้นี่โอเคได้มาอีก5เม็ดครับโอ้โห potion สีม่วงอีกแล้วไปไม่ใช้เว้ย เรียบร้อยได้มึง5เม็ดนะครับโอเคได้มึง5เม็ดนะครับอุ้ย potion สีเขียวโอ้ยลูกอมเราแบบว่าได้มันเยอะมากอะโอเคน้องไปลงไปเลย เรียบร้อยครับเอ้ย potion เขียวเอ้ยลืมไป trick or treat เลยโอ้โหเช้าละ <laughs> ยังไม่ได้ไปไหนเลยโอเคเดี๋ยวเราปักบ้านนี้ก่อนครับเทียนปักไป อุ้ย โอ้โหโอ้โอ้น้องย ากหน่อยเอ็งไม่เว้นกันไว้บ้างเลยนี่เราได้แล้วนะครับเครื่องขุดเจาะน้ำมันนะครับเครื่องแรกของโลกนะครับตรงนี้เลยแล้วกันไปขุดไปน้องทำงานดีๆเด้อ เรียบร้อยนะครับหมดนะครับตอนนี้รู้สึกว่าเท้ากระต่ายเราค่อนข้างจะขาดแคลนนะครับการใช้เยอะมากจริงแต่ว่าหาได้น้อยมากๆเลยไปลงไปก่อนเลยเนื้อ ได้ถึง5 เม็ดนะครับโอ้กว่าจะได้แต่ละเม็ดนี่มันยากลำบากแสนเข็ญเหลือเกินโอ้โหกลางคืนอีกแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลยพี่ชายตัดไม้มาล้อมรั้วหน่อยดีกว่าผมไม่ไหวแล้วมาซื้อไปเลยนะครับไม่รู้ว่าได้กี่อันได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ <laughs> กว่าจะรอบต้องใช้กี่อันวะเนี่ยได้แล้วน้ำมัน1แกลลอนนะเดี๋ยวเราใส่กองไฟไปเลย โอ้ยได้ไปแล้ว potion สีเขียวนะครับโถ่เอ้ยความจำเต็มไปตอนไหนไม่รู้นะครับคือไม่ได้อัดไว้ เพิ่ <laughs> งมาเช็คว่าแบบว่ามันไม่ได้อัดแล้วโถ่เอ้ย ก็คืออัปเดตนะครับไม่รู้ว่ามันตัดไปตอนไหนครับแต่ว่าตอนนี้มัน121วันแล้วนะครับแล้วผมก็ได้ล้อมกำแพงเกือบครบแล้วขาดอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็ลูกอมได้ประมาณ250กว่าเม็ดแล้วครับก็ยังไปต่อเรื่อยๆนะครับแต่ว่าใกล้เวลาไปซ้อมกีฬาแหละยังได้อยู่คืนนี้รู้สึกว่ากวางมันจะหิวนะมันจะตาแดงนะผมว่ามันไม่น่าจะเป็นวันที่ดีสำหรับการออกไปล่าลูกอมนะผมเลยสร้างกำแพงปิดบ้านนะครับตอนนี้ก็ปิดน่าจะครบแล้ว นะอันสุดท้ายนะครับวางกัน ปึ้งได้แล้วนะครับกำแพงตอนนี้เราก็ล้อมรอบบ้านเลยที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้ผม <laughs> ไอ้รูรั่วตรงนี้ผมใช้ต้นไม้ปิดนะครับน่าจะอยู่อ่ะเดี๋ยวระวังนี้ก็หน่อยนะครับเป็น barricade นะครับเผื่อตัวอะไรมันมาออกันอยู่ตรงนี้นะครับเราจะได้แบบโดน barricade เรานะครับโอ้โหฟ้าผ่าเลยมาตกปลาเอ้ยโอ้ยตกใจหมดโอ้ยไอ้น้องโอ้โหสะดุ้งเลยเมื่อกี้เอ้ยตอนนี้ก็130คืนแล้วทำลายสถิติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคือสถิติเดิมก็อยู่ที่100กว่าวันโอ้ยคืนนี้กวางมันก็ตาแดงอะทำไงนี่เคได้มึง5 เม็ดนะครับเคคืนนี้กวางมันไม่ไล่เรานะครับเราจะไปtrickortreat กันเราจะไปแบบเยอะๆเลย โอ้อะไรนะเข้าไปกันเต็มเลยนะ <laughs> เข้าไปได้ยังไงวะเนาะ <laughs> เรียบร้อยนะครับเคลียร์พื้นที่กันนะครับรอบบ้านนะครับมาแล้วครับ ขอครับ ขอนะครับขอ <laughs> รวดเร็วครับรวดเร็วอุ้ยไอ้กวาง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 อย่ารังแกกันเลยนะเธอจ๋า เท้ากระต่ายแล้วไม่มีอะดิใช้เยอะมากนะเท้ากระต่ายรอบนี้หน่อไม้ฟ้าแล้วก็เนื้ออีกอันหนึ่ง โอเค เอ้ยเอ้าพี่ <laughs> พี่อยู่หลังนี้เหรอโอ้ว่าอยู่ไปเยี่ยมบ้านผมซะบ่อยเลย โอเคอย่าช้านะครับโอ้เอ้าอยู่บ้านติดกันเลยเหรอ <laughs> เอ้าพี่ชายเพิ่งรู้ว่าเนี่ยพี่อยู่บ้านติดกันอะขอเท้าไม่มีเท้าไม่มีเท้าหายากหาเย็นจังวะโอ้โห หมดฝูงแล้วยังไม่มีเลยปึ้งโอเคได้แล้วนะ โอ้พี่ใช้สูตรที่มันไม่ต้องใช้เนื้อบ้างได้ไหมใช้สูตรที่มันไม่ต้องใช้เท้ากระต่ายบ้างได้ไหมพี่โอ้โห ขึ้นมาได้ยังไงเนาะ <laughs> บ้านเราปลอดภัยจริงไหมเดี๋ยวเอามาขึ้นไปได้ยังไงนะทำไมกระโดดขึ้นมาได้ง่ายๆขนาดนั้นวะแล้วก็ดอกไม้สีฟ้าหนึ่ง ขอไปครับ เอ้ยทีดวะ Fairy ทีแล้วนะครับ จะถึง400ไหมเนี่ย พี่ชายทีอีกแล้ว ใจดีสุดๆนะคนคนนี้ ทีบ่อยนะครับ ทีอีกแล้วโอ้โหมีแต่คนใจดีนะคืนนี้ พี่เขาทีผมมา2คนแล้วเนี่ยพี่ยอมได้ไงเนี่ย เฮ้ยเจ๊ก็ทีว่ะคืนนี้มีแต่คนใจดี คือเราไม่เคาะไม่ทันเหรอโอ้ยที fairy ก็ทีใจหลายๆเจ๊ทุกคนในค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่คอยสนับสนุนกันโอ้ยชิวอ่ะผมว่า easy นะการฟาร์มแบบว่าลูกอมใน patch นี้นี่สุดยอดนะความง่ายกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะโอ้ยได้มา402อันแล้วอ่ะ คืนนี้น่าจะได้อีกอ่ะนี่คือการปล้นส่งมาให้หมดอะไรที่แม่หญิงมีเนี่ย item ที่แม่หญิงโอเคเอาละถ่วงขาในวันที่ไอ้กวางตาแดงนะครับโอ้ยไม่ทันเอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้ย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 ยังอยู่ยังอยู่โอ้ย เหี้ยไปหมดเลยอะไรวะเนี่ยโอ้ย อย่าล็อกขากันเลยนะ โถ่เอ้ยโอ้โหไม่ถึง200วัน สำหรับใครที่อยากให้ผมมารีวิวคานแม่มดก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ไม่ไหวแล้ว ก็คือสุดท้ายแล้วนะครับเราอยู่ได้ไป193วันนะครับด้วยตัวคนเดียวครับแล้วก็ได้ลูกอมมาทั้งสิ้นประมาณ250ป่ะ250กว่าเม็ดนะครับประมาณ250 260เม็ดอ่ะก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงอ่ะตอนนี้ผมไปซ้อมสายแล้วเดี๋ยวขอตัวไปซ้อมก่อนแล้วกันนะคลิปนี้น่าจะได้ดูดึกๆแหละไหนจะตัดไหนจะอะไรอีกไปแล้วบ๊ายบายไปซ้อมก่อน